สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมวันนี้พบกับผมแจ็คนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับผมก็เป็นรุ่นใหม่นะครับรุ่นเจริญทรัพย์นั่นเองนะครับผมก็สำหรับ รายการที่ผมจะมาให้ชมกันนะครับรายการนี้เป็นรายการเนื้อมหาชนวนกระไหลทองลงยาสีประจำวันเกิดนะครับมีทั้งหมดแปดเหรียญนะครับผมก็เป็นกล่องใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับก็เต็มจอเลยนะครับผมก็เป็นกล่องที่ถูกซีลด้วยถุงพลาสติกมาแบบนี้นะครับผมนี่นะครับซีลมารอบด้านแบบนี้นะครับผมส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมานี่นะครับเป็นโลโก้ของวัดจุฬามณีแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมกันว่า เป็นอย่างไรนะครับกล่องก็เป็นกล่องที่ทำค่อนข้างสวยงามมากๆนะครับเหรียญท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกาพิมพ์ใหญ่นะครับผม ปัญจมหาเทพาวุธปราบไพรีนะครับผมรุ่นเจริญทรัพย์นั่นเองนะครับผมก็จะมี ฝั่งนี้ก็จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับฝั่งด้านหลังก็จะเป็นด้านหลังของเหรียญนั่นเองนะครับผมพุทธศักราชสองห้าหกสามนะครับก็ด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลของวัดจุฬามณีนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาชมกันว่าด้านใน มีสีอะไรบ้างนะครับผมมาชมกันนะครับ ผมขออนุญาตแกะสักแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่าแบบนี้เลยนะครับผม นี่เลยนะครับ พอแกะถุงออกมาก็จะเป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับก็ตรงกล่องก็สามารถแกะได้เลยนะครับตรงนี้ไม่มีสติกเกอร์แปะนะครับผม ก็คือมีเฉพาะซีลถุงมาอย่างเดียวนะครับผมอันนี้ก็คือ ส่งตรงมาจากวัดเลยนะครับผม ของเพิ่งถึงเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันก็คือเหรียญจะถูกเรียงเป็นสองแถวแบบนี้นะครับนี่นะครับ นี่เลยนะครับแบบนี้ นี่นะครับ ถูกเรียงมาแบบนี้นะครับ อ่านี่นะครับ เดี๋ยวจะมาให้ชมกันว่ามีสีอะไรกันบ้างนะครับผม อ่า ก็สีประจำวันเกิดนะครับแปดสีเลยนะครับผม อ่า เหรียญก็จะเรียงมาเป็นแบบนี้เลยนะครับแปดเหรียญถูกใส่ออกมาในกล่องแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาชมกันว่าแต่ละเหรียญนั้นมีความสวยงามอย่างไรนะครับผม ตอนนี้เราก็จะไล่ชมเป็นเหรียญๆไปนะครับผม เหรียญนี้นะครับที่ผมจะมาให้ดูนะครับก็เป็นเหรียญ กาไหลทองนะครับลงยาสีเขียวนะครับผม ก็หนึ่งในชุดวันเกิดนะครับผมก็ สำหรับชุดวันเกิดนะครับ ก็สร้างเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ เหรียญนะครับ ก็สร้างจำนวนน้อยมากๆเลยนะครับผม ก็อันนี้ก็เป็นเราแกะออกมาจากในกล่องใหญ่นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นกล่องเล็กสีครีมแบบนี้นะครับ ผ้ากำมะหยี่ข้างในก็จะเป็นสีครีมนะครับผม นี่เลยนะครับผม ก็ใครที่ชอบสีเขียวนะครับ สีเขียวเหนี่ยวซับนะครับ หลายๆท่านก็จะรู้จักกันว่าสีเขียวเหนี่ยวซับนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับ ก็เป็นกระไหลทองสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม เป็นกระไหลทองทั้งเหรียญนะครับผม กระไหลทองแบบนี้นะครับ แล้วก็ลงยานะครับ ลงยาก็จะเป็นสีเขียวที่ฉากหลังนั่นเองนะครับผม แต่รุ่นนี้นะครับ เราสังเกตเห็นนะครับว่าการขุดเหรียญนะครับ ก็จะมีความสวยงามนะครับ เพราะว่าขุดเป็นลักษณะเหมือนรัศมีนะครับ ออกไปนะครับ จากองค์ท้าวเวสสุวรรณโดยรอบนะครับผม เวลาลงยานะครับ ก็จะทำให้มีความ เงางามนะครับ แวววาว แล้วก็ดูลักษณะเหมือนการแผ่รังสีนะครับ แผ่ แผ่รังสีออกจากองค์ท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะครับ ก็เป็นกระไหลทองแบบนี้นะครับ หูเหรียญนะครับ ถ้าเราดูกันใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ เอาชัดๆเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายกับ รุ่นจำปีปลดหนี้นะครับ ก็เป็นหูตันแบบนี้นะครับ แล้วก็ลวดลายขอบเหรียญนะครับ ก็จะเป็นลวดลายกระหนกแบบนี้เลยนะครับ รอบเหรียญเลยนะครับ นี่นะครับ จะมีความสวยงามนะครับ แบบนี้ แบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ใบหน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็จะมี เข้มขลังดุดันจมูกโด่งมากๆนะครับ แบบนี้นะครับ เขี้ยวก็จะ ใหญ่นะครับ แล้วก็กว้างนะครับผม นี่นะครับ องค์ก็จะเป็นสีทองเลยนะครับ นี่นะครับ ลงยา ลงยาก็จะมี ขึ้นไปนิดนึงตรงชายแครงนะครับผม นี่นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็มีความสวยงามนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นการออกแบบเหรียญที่มีความสวยงามนะครับ ก็เป็นเหรียญที่หลวงพ่ออิฐนะครับ เป็นผู้ออกแบบนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับ ผมก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ด้านบนสุดหูเหรียญนะครับ ก็จะเป็นเหลงนูนนะครับ เกิดจากการปั๊มขึ้นมานะครับ นี่ครับ แล้วตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับ ลาภผลพูนทวีทรัพย์กลับมานั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีภาษาจีนตรงนี้นะครับ แปลว่าเทพเจ้าประทานพรนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น เทพเจ้า ประทานพรให้กับผู้ที่ขยันหมั่นเพียรนะครับผม แล้วตรงกลางเหรียญนะครับ ตรงกลางเหรียญแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นกระบองใหญ่นะครับ ด้านในก็จะเป็นกระบองเล็กขององค์ท้าวเวสสุวรรณนั่นเอง แล้วก็มีอักขระยันต์นะครับ แล้วก็ตรงด้ามกระบองนะครับ ก็จะเป็นยันพุทธซ้อนนั่นเองนะครับ อินรักษาพรหมรักษาท้าวกุเวรรักษานะครับผม แล้วก็จะมีสามเจ็ดเก้านะครับ พระรัตนตรัยนะครับผม นี่นะครับ สังนี่นะครับ สัมโพชฌงค์เจ็ดนะครับแล้วก็สังฆคุณเก้านะครับผม แล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอาวุธของพระนารายณ์นะครับจากนารายณ์นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นวชิราวุธของพระอินทร์นะครับตรงนี้ก็จะเป็น ดวงตาของพญายมนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็น ผ้าโพกของอาฬวกยักษ์นั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมีภาษาจีนนะครับ นี่นะครับเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีนะครับอยู่ด้านนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านซ้ายก็คือเปลี่ยนร้ายให้เป็นดีนะครับด้านขวาก็จะเป็นสมหวังดั่งใจคิดนะครับอยู่ใต้วชิราวุธตรงนี้นะครับสมหวังดั่งใจคิดตรงนี้ก็อยู่เย็นเป็นสุขนะครับส่วนด้านนี้ภาษาจีนนี้นะครับก็แปลว่าสมความปรารถนาทุกประการนั่นเองนะครับก็ เป็นความสวยงามนะครับในการออกแบบเหรียญแล้วก็วางอักขระต่างๆนะครับความหมายดีมากๆนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับก็ ตัวหนังสือตรงนี้ก็ นะครับระบุวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับแล้วก็ ด้านขวาก็จะเป็นรุ่นเจริญทรัพย์นะครับพุทธศักราช สองห้าหกสามนั่นเองนะครับ แล้วก็มีตอกโคดเหลงไว้ตรงนี้นะครับตรงใกล้ๆเชือกของ อาฬวกยักษ์นะครับผมแล้วก็จะมีการเลเซอร์โค้ด number ของเหรียญไว้ด้วยนะครับผมนี่นะครับก็ถือได้ว่าเป็น ความสวยงามนะครับผมนี่นะครับสุดยอดมากๆเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูโดยรวมของด้านหลังของเหรียญกันนะครับก็ โดยรวมแล้วก็ การปั๊มเหรียญที่มี ความสมมาตรกันนะครับก็คือสังเกตได้ขอบเหรียญนะครับรอบๆนะครับจะมีความ ขนาดที่ใกล้เคียงกันมากๆนะครับก็คือการปั๊มเหรียญที่ มีความสมมาตรกันก็คือ สวยงามนะครับแล้วก็ผิวเหรียญนะครับผิวเหรียญ ผิวเหรียญก็จะมีความเงา เงางามเลยนะครับนี่นะครับ นี่ก็เป็นเสน่ห์ของเหรียญนะครับในรุ่นเจริญทรัพย์นะครับผมแล้วก็ขอบเหรียญนะครับมีการตัด ตัดขอบที่คมนะครับผมก็คือไม่มีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับแต่อาจจะมี รอยฉีกนิดหน่อยทางด้านหลังนะครับแต่ก็ไม่เป็นผลนะครับ ข้อเบอร์ก็ไม่ได้ยื่นออกไปนะครับ แล้วก็ ปั๊มเสร็จก็จะมีการนำมาทำอาบกระไหลทองนั่นเองนะครับผมชุบกระไหลทองแล้วก็นำมาลงยานะครับผมอันนี้เป็นลงยาสีเขียวนะครับ ในชุดวันเกิดนะครับก็เป็นการทำเหรียญขึ้นมาเหมือนกันนะครับผมต่างกันที่ลงยานะครับว่าลงยาสีอะไรเท่านั้นเองนะครับผม นี่นะครับส่วนการทำผิวเหรียญต่างๆก็เหมือนกันในทุกๆสีนะครับเหมือนกันนะครับ ต่างกันที่ลงยานะครับผม ว่าลงยาแต่ละเหรียญนั้นมีความ สวยงามแล้วก็โดดเด่นแตกต่างกันอย่างไรก็ เฉดสีก็มีส่วนนะครับผมอย่างสีเขียวนี่นะครับก็จะทำให้ มีความสวยงามนะครับสำหรับคนที่ชอบสีเขียวนั่นเองนั่นเองนะครับผมก็สีเขียวเหนี่ยวซับนะครับหลายๆท่านก็เชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เหรียญนี้นะครับพุทธาภิเษก ในพิธีใหญ่นะครับผมก็พิธีเดียวกับรุ่นจำปีพุทธศิลป์นั่นเองนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมปีสองห้าหกสามที่ผ่านมานะครับก็ เป็น พิธีสวดพานยักษ์สวดนพเคราะห์ประจำปีนะครับผมของวัดจุฬามณีครั้งที่สิบหกนั่นเองนะครับก็จัดมาเป็นปีที่สิบหกแล้วนะครับผม ก็ถือได้ว่ามีความ สุดยอดนะครับผมแล้วก็เกจิอาจารย์ที่มาพุทธาภิเษกก็ เป็นเกจิในหลายๆภาคนะครับในหลายๆจังหวัดของประเทศไทยนะครับผม ทั้งหมดก็ประมาณ สามสิบแปดรูปนะครับก็เทียบเท่ากับมงคลสามสิบแปดประการของอ่า ที่เรา เชื่อกันนั่นเองนะครับผมก็หลวงพ่อนะครับท่านก็ นำ ถือเคล็ดนะครับหลวงพ่อท่านถือเคล็ดที่เป็นมงคลนะครับเพื่อที่จะ ให้ ทุกอย่างนั้นออกมาแล้วเป็นมงคลแล้วก็มีความเข้มขลังมากที่สุดนะครับ ก็นี่นะครับก็เป็นลงยาสีเขียวๆแบบนี้นะครับก็ เวลาโดนแสงนะครับเราก็จะเห็นความเงางามนะครับวิบวับแบบนี้เลยนะครับผมก็เอามาให้ พี่น้องได้ชมกันนะครับผมก็เป็นความสวยงามนะครับผมสำหรับเหรียญนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ อันนี้ผมเอาแสงมา ส่องกระทบให้ดูนะครับก็เป็นความเงางามสีทองก็จะเป็นสีที่มีความเงาอยู่แล้วนะครับก็นี่นะครับพอโดนแสงโดนอะไรนิดหน่อยก็นี่นะครับก็จะเป็นความสวยงามนะครับผม นี่นะครับก็เหมาะมากๆนะครับสำหรับที่เราจะ เอาไปเลี่ยมนะครับเพื่อที่จะมาห้อย ให้ ใช้พุทธคุณนะครับผมเพื่อที่ให้อยู่กับตัวเรานั่นเองนะครับผมก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับหรือว่าคนที่ชอบสีเขียวนั่นเองนะครับก็อยากจะแนะนำนะครับรุ่นเจริญทรัพย์นะครับก็ เป็นหนึ่งในชุดวันเกิดนะครับผม เพื่อที่จะ นำมา ใช้พุทธคุณกันนั่นเองนะครับผมก็รุ่นนี้นะครับก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ออกแบบได้อย่างสวยงามลงตัวนะครับก็อยากจะแนะนำนะครับพี่น้องนะครับผมก็ เช่าหามาบูชากันไว้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะเป็นพุทธคุณให้อยู่กับเราตลอดไปนะครับ นี่นะครับก็ ให้กับตัวเราแล้วก็คนในครอบครัวของเรานะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับก็มีความสวยงามนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอา กระไหลทองลงยาสีเขียวมาให้ชมกันนะครับผม สำหรับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดซับกดติดตามก็กดซับกดติดตามกันไว้นะครับจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ